อ่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ระบบปฏิบัติการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าการใช้งานระบบปฏิบัติการแบบ Text Mode คืออะไร นะครับ การใช้งานแบบระบบปฏิบัติการแบบ Text Mode ก็คือการทำหน้าที่จัดระบบ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ นะครับ โดยใช้ โปรแกรมจัดระบบงานเป็นสื่อกลางระหว่างผู้ใช้งานกับเครื่องนะครับ การใช้งานประเภทนี้ก็คือการรับคำสั่ง โดยการพิมพ์คำสั่งเข้าไป นะครับ เช่น cd slash office นะครับ แล้วก็ cd วรรค เขาเรียกว่าอะไร Microsoft Office exe enter อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือการใช้งานแบบ Text Mode ทีนี้ ข้อ สอง เขาบอกว่าส่วนประกอบหลักของโปรแกรมจัดระบบงานหรือพวก Microsoft DOS อย่างที่อาจารย์ได้ ให้ดูในตัวอย่างในบทที่แล้วเนี่ย นะครับ ก็จะมีพวกส่วนที่ควบคุมการทำงานพวก ไอ โอ ดอท เอส วาย เอส นะครับ ส่วนที่จัดการเกี่ยวกับคำสั่งนะครับ พวก เอ็ม เอส ดอส ดอท เอส วาย เอส นะครับ ส่วนที่ติดต่อกับอุปกรณ์รับส่งข้อมูลช่วงพวก command dot com อันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบหลัก นะครับ แล้วก็ประเภทของคำสั่งโปรแกรมจัดระบบงานพวก Microsoft DOS อย่างเงี้ยนะครับคำสั่งภายในแล้วก็คำสั่งภายนอกนะครับ มาดูกัน ทีนี้การทำงานของโปรแกรมจัดระบบงานมีอะไรบ้าง เขาก็บอกว่าก็จะมีขั้นตอนการทำงานของ disk drive ทำงานอย่างไร ขั้นตอนการทำงานการตั้งชื่อไฟล์ของระบบปฏิบัติการ เอ็ม เอส DOS มีการตั้งชื่อยังไง นะครับ การใช้เครื่องหมาย question mark และเครื่องหมายดาวนะครับ ใช้ยังไงนะครับ การใช้คำสั่ง dir เพื่อแสดงรายชื่อไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในไดรฟ์ ที่เราต้องการค้นหาคือคือไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E อะไรก็ตามแต่นะครับ directory คืออะไร batch file คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูอย่างในในตัวอย่างในในหน้านี้นะครับ ในหัวข้อหนึ่งนะครับ อ่า d colon นะครับ อ่า dir เขาบอกว่าอะไร คือต้องการแสดงชื่อไฟล์ทั้งหมดใน disk นะครับพิมพ์คำสั่งอยู่ใน drive D โดยใช้คำสั่ง dir พอเราพิมพ์เสร็จแล้วกด enter ทีนี้พอเราใช้ dir เนี่ยปุ๊บ ไฟล์ที่เรามีอยู่ใน drive C หรืออยู่ใน drive D ในตัวอย่างเนี่ย มันก็จะออกมาทั้งหมดเลยทีเดียวปึ๊ด เราก็จะไม่สามารถมองมันทัน เช่นมีร้อยโฟลเดอร์ปุ๊บ มันก็ปืดออกมาทีเดียวหมดเลย มองไม่ทัน ฉะนั้นมันก็ต้องมีคำสั่งต่อท้ายด้วย เช่น slash p ก็คือพิมพ์ รายชื่อครั้งละหนึ่งจอภาพให้ที่เราเห็น พอมันจบจอภาพปุ๊บมันจะหยุด พอ enter ปุ๊บจอภาพที่สองก็จะมา ก็คือพิมพ์ dir slash p แล้วกด enter อ่ามันก็จะออกมาทีละ สิบ ยี่สิบ คำสั่ง แล้วแต่ว่าจอภาพนั้นแสดงได้กี่บรรทัดนะครับ enter ไปเรื่อยจนหมดจนครบนะครับนะต่อมาต้องการแสดงเฉพาะชื่อไฟล์และส่วนขยาย เช่น dir slash w กด enter อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่าเห็นไหมในที่นี้ที่เขาเราวงไว้นะครับ ก็จะมีบอกอ่า copy content bat อ่า copy ไฟล์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ copy ได้กี่ไฟล์หนึ่งไฟล์นะครับอ่า test เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าการใช้โปรแกรมระบบการแบบ Graphic Mode คืออะไร ก็คือการใช้งานระบบการแบบปกติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ คือใช้เมาส์คลิก เพราะว่าระบบบริการแบบ Graphic Mode เนี่ยมันจะเป็นพวก จี ยู ไอ และมันมีพวกไอคอนให้คลิกโฟลเดอร์ให้คลิกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เราคลิก ก็คือว่าบางทีไม่ต้องจำคำสั่งก็ได้ เราก็สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ทีนี้คุณสมบัติของเครื่องที่ใช้พวก Windows เซเว่น อ่าเป็นหลักนะครับอ่าก็คือพวกอ่า ซี พี ยู หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ แบบ สามสิบสอง บิตนะครับ เมื่อก่อนเราใช้งาน สามสิบสอง บิตเนาะ แต่ในสมัยนี้มันจะมีอยู่ สอง อย่างคือ สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิตนะครับ แรม หนึ่ง กิกะไบต์นะครับ สมัยก่อนมันเยอะมากเลยนะ แต่ในสมัยนี้ก็คงไม่พอใช้งานสำหรับพวกเราเรานะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างมันก็กินข้อมูลเยอะนะครับ กราฟแสดงผลความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย เดี๋ยวนี้ไปอะไรละ โฟร์ เค แปด เค แล้วนะครับ อุปกรณ์แสดงผลแบบ DirectX เก้า พร้อมโปรแกรมควบคุม ดับเบิลยู ดี ดี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ หรือมากกว่า เนื้อที่ที่ความจุต้องการในการลงระบบบริการ Windows เซเว่น นะครับ ยี่สิบ กิกนะครับ นี่นะครับ สิบหก กิก สามสิบสอง บิตนะครับ อ่า ยี่สิบ กิก คือสำหรับ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่า หน้าตา Windows เซเว่น ก็จะประมาณนี้นะครับ มีกราฟิก User Interface ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวต่อมา ตัวอย่างการใช้เมาส์ไอคอนใดๆนะครับ ก็ได้ค้างไว้ลากข้างขวาแล้วก็ปล่อยไอคอนเลื่อนชิดซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เห็นไหมข้อสองในกรณีข้อสองนี้คือในกรณีที่เราคลิกขวาแล้วคำสั่งก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เมาส์คลิกซ้ายคลิกคำสั่งที่ต้องการเลือก นะ นี่ ส่วนประกอบหน้าต่างของ Windows นะครับ จะมีพวกปุ่ม ย่อ ปุ่มขยาย แล้วก็ปุ่มปิดหน้าต่าง นะครับ มี menu bar มี toolbar มีไอคอน มี scroll bar scroll bar scroll arrow อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะ อ่า ก็จะเป็นพวก Windows เจ็ด นะครับ อ่า นะครับ นะ อันนี้ก็จะจบในบทของระบบการ Windows เจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยว ในหน่วยต่อไปเราจะมาเจอกันในเรื่องของการจัดการไฟล์และ Windows นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับในคลิปนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ